ผมสิงห์คำทองโชคทวีออยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ชัวธนา
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเสาโทเสาเอกแล้วก็พวกจอมพิฆาตครับ
ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ ยี่สิบสอง
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่แล้ว
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หนักปล่อยๆร้อย ร้อยสามสิบ
เป็นกิโลอ่ะ
ห้าสิบเก้าครึ่งครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไร
หกสิบ ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับชาละวัน
ครับผม
เคยเจอไหม
เจอครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้าง
เสมอมาครับ
อ๋อเสมอกันมาที่ไหน
ใช่ที่ธนากรสเตเดียม
ไฟต์ก่อน
ใช่ไปก่อนนะ
อ๋อไฟต์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะอันนี้ให้คือให้แก้มือกันใหม่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
แล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบสามเหมือนเดิม
ก็เวทนี้เลย
ครับผม
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
มวยเดินมวยเข่านะครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ บวกกันไปเลยไปเลย
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะอืมอย่างวันนี้เราคุมคุมน้ำหนักมามากี่กิโลครับ
ครับไปเรื่อย ก็สองโลกว่าครับ
คุมมาสองโลกว่าอืม
สอง ใช่ครับ
แล้ว อย่างวันนี้เรา วางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆในเกมของเราครับอยู่ในเกมของเรา
ก็ไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องรีบ
ครับ ครับผม
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ปัตตานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับชาวพี่น้องแฟนมวยชาวใต้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม
เต็มที่แน่นอนเนาะ
เต็มที่ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ร้อยกว่าแล้ว
ร้อยกว่าไฟต์นะเอาฝากเชิญเขาเขาเขามากเขามากเขา
ครับผม
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับ
น้องชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อสิง